อันนี้สำหรับหลายๆท่านที่ถามกันเข้ามาว่าบล็อกกระสาบบล็อกกระสาบเป็นยังไง บล็อกกระสาบดูยังไงอ่ะเนี่ยผมจะยกตัวอย่างนะเพื่อนๆนะ เนี่ยใน3เหรียญเนี่ยเป็นบล็อกกระสาบหมดเลยนะ นี่นะครับผมจะให้ชมก่อน3เหรียญนี้เป็นบล็อกกระสาบหมดเลยนะครับ แต่มันจะมีอยู่1เหรียญนะครับก็คือเหรียญ100ปีสมเด็จโตเนี่ยเขาจะไม่มีตานกวายุภักษ์หรือที่เป็นตาบล็อกกระสาบ ผมจะบอกว่าเหรียญบางหลายๆรุ่นเลย นะครับที่เป็นบล็อกกระสาบแต่ว่าไม่มีการบอกถึง ไม่ได้ปั๊มโค้ดที่เป็นบล็อกกระสาบลงไปนะครับ แต่เขาจะมีลักษณะวิธีการดูบล็อกกระสาบอยู่แล้วนะครับเขาจะมีวิธีการดูบล็อกกระสาบ อ่ะอย่างเหรียญนี้2เหรียญนี้เพื่อนๆเห็นอยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้วว่ามีตานกวายุภักษ์ที่ระบุชัดเจนว่าทั้ง2เหรียญนี้เนี่ยนะครับเป็นบล็อกกระสาบจัดสร้างเห็นไหมตานกวายุภักษ์แล้วก็ตรงนี้ แต่เหรียญนี้ไม่มี เหรียญนี้ไม่มีนะครับเหรียญนี้ไม่มีเราจะดูเนี่ยเราดูพิมพ์ เพื่อนๆผมบอกเลยว่าบล็อกกระสาบกับบล็อก กับโรงงานทั่วไปจะไม่เหมือนกันนะครับดูลายตัวตัดลักษณะแบบนี้นะนี่ลายตัวตัดลักษณะแบบนี้ผมบอกเลยส่วนใหญ่เจอจะเป็นบล็อกกระสาบหมดนะครับจะเป็นบล็อกกระสาบหมดลายตัวตัดอย่างนี้นะเพื่อนๆเนี่ยผมจะให้ดูลายตัวตัดอย่างนี้ นะ จะเป็นบล็อกกระสาบหมดหูเหรียญเขาจะเล็กๆแล้วบล็อกกระสาบส่วนใหญ่หูเหรียญเนี่ยจะชอบปั๊มขยื่น จะชอบปั๊มขยื่นไม่รู้เป็นไรแต่จะชอบปั๊มขยื่นแต่หูเหรียญเขารอยตัดเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ดูรอยตัดดูลักษณะหูเหรียญเล็กๆเนี่ยบล็อกกระสาบนะครับห่วงจะเป็นวงรี นี่ห่วงวงรี จะเป็นแบบนี้บล็อกกระสาบนะเป็นแบบนี้ทุกรุ่น ทุกรุ่นเลยถึงจะไม่ตอกตานกวายุภักษ์ก็ช่าง แต่บล็อกกระสาบเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะ ลวดลายต่างๆเขาจะดู เรียบเนียนสวยงาม ด้วยรายละเอียดการแกะพิมพ์ต่างๆเขาจะสวยงามตัวหนังสือเขาจะสวยงาม แต่ถ้าเป็นบล็อกทั่วไปบล็อกวัดบล็อกอะไรทั่วไปเห็นไหมตัวหนังสือต่างๆ ถามว่าคมไหมคมแต่ว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยหรือว่าฟอนต์ตัวหนังสือนี่มันจะต่างเห็นไหมเนี่ยฟอนต์ตัวหนังสือมันจะต่างหมดเลยนะครับความสวยงามมันจะต่างกัน นี่ นี่ผมให้เพื่อนๆดูเหรียญนี้ก็บล็อกกระสาบ นี่ เห็นไหมหูเหรียญชอบขยื่นรูเหรียญจะเล็กๆเหมือนกันนะครับนี่ตัวหนังสือจะแต่ตัวหนังสือเขาจะสวยแบบพิมพ์ตัวหนังสือจะเป็นแบบพิมพ์ที่สวยเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่คือบล็อกกระสาบนะครับนี่บล็อกกระสาบ เห็นไหม สวยไหม เนี่ยตัวหนังสือต่างๆเขาจะมีหลายแบบหลายพิมพ์ นี่ เห็นไหมแบบพิมพ์ตัวหนังสือต่างๆเขาจะสวยให้ดูตรงนี้นะครับบล็อกกระสาบเนี่ยทำไมถึงผลิตพระเครื่องคือเขามีการรับผลิตนะครับในช่วงที่เว้นว่างจากการผลิตเหรียญกระสาบก็จะมีช่วงที่มันเว้นว่างนี่ก็จะมีการรับผลิตเหรียญวาระเหรียญที่ระลึกเหรียญอะไรก็ตามแต่เนี่ย เขาจะมีการรับทำรับผลิตแม้แต่กระทั่งพระเครื่องเนี่ย แทบหลายๆเกจิในยุคปัจจุบันเนี่ยมีการ จ้างให้กับทางบล็อกกษาปณ์นี่ผลิตให้นะครับ ก็เลยจะมีในส่วนของบล็อกวัด เขาก็จะแยกกันบล็อกวัดกับบล็อกกษาปณ์เนี่ยอย่าง3รุ่นเนี้ย ผมถึงบอกว่าเป็นบล็อกกษาปณ์หมดเลย นี่เป็นแบบพิมพ์บล็อกกษาปณ์หมดเลยทั้งหมดเนี่ยแต่มี1เหรียญที่ไม่มีการ ระบุหรือว่าลงโค้ดเป็นตานกตาอะไรที่เป็นบล็อกกษาปณ์จะสร้างแล้วแต่รุ่นนะครับผมบอกเลยแล้วแต่รุ่นนะครับ